เรือนนี้ครับตัวขายดีมากของผู้หญิงเลยนะครับผมเป็นนาฬิกา CASIO ผู้หญิงที่ขายดีมากในช่วงปีที่ผ่านมานะครับพอดีกำลังจะแพ็คของครับส่งให้คุณลูกค้าย่านรัชดาพอดีพี่เขาซื้อเป็นของฝากให้คนพิเศษในวันวาเลนไทน์ซึ่งวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์พอดีเดี๋ยวต้องรีบแพ็คของส่งให้เขานะครับผมเลยมาถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึงนะครับตัวนี้ถ้าดูหลายๆมุมนี่เหมือนเลยนะ เหมือนนาฬิกาสวิสที่พี่เคยบอกไว้อะเนี่ยดูมุมเนี้ยมุมเนี้ยเหมือนเลยเหมือนนาฬิกาสวิสแพงๆตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มุมนี้เลยเนี่ยหน้าเป็นเลขโรมันเนี่ยฮะมันเลยดูแบบดูมีมีแบบเขาเรียกดูขลังขลังเลยเรียกขลังไม่ได้มันดูคลาสสิกนิดนึงเออออกมาเนี่ยขนาดไม่ใหญ่มากนะครับประมาณประมาณนะ สองจุดสอง เซนนะถึง สองจุดสอง เซนนะคือเล็กๆไม่ใหญ่มากเหมาะคนผู้หญิงข้อมือธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย กันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เท่าไม่เข้า <laughs> นะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านใช้งานง่ายๆนะครับเนี่ยดู เออ ใส่ก็เป็นบานพับอย่างนี้เองนะ ราคาไม่แรงครับพันนิดๆเองนะครับตอนนี้นะครับผม สตาร์ทแค่นิดหนึ่งนะ สายเป็น stainless steel นะครับนี่เดินแล้วนะครับ ยังไม่ได้ตั้งเวลาเลยเลยเดี๋ยวต้องเตรียมส่งให้เขานะครับเป็นสินค้าใหม่ครับประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์ถ้าหาเป็นของฝากนะครับลองดูตัวนี้ด้วยนะครับคือมันจะได้อารมณ์แบบคลาสสิกนิดนึงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมมันไม่จำเจแบบกลมๆอีกแล้วนะครับผมโอเคครับสนใจยังไงรบกวนทักมาใน Line ครับ Line ข้างบนนะครับหรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ครับทำให้ดูก็โทรมาปรึกษาแล้วกันถ้ามันจะมาซื้อหน้าร้านเนี่ยร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้านะครับเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับหน้าปัดเป็นสีเงินนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นหน้าปัดสีเงินนะครับขอบสีเงินนะครับผม ดูหลายมุมก่อนเนาะ โอเคเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวว่ามีคลิปอะไรน่าสนใจเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ